สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับผมบิวนะครับ กับการรีวิว Lego Star Wars ชุด เจ็ดห้าหนึ่งสามสี่ Galactic Empire Battle Pack ครับ ชุดนี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ชิ้นนะครับ มี minifig สี่ ตัว ก็มีนี่ครับ Imperial Shock Trooper แล้วก็ Storm Trooper แต่ยังไงดีมี Jetpack แล้วกันนะครับ แล้วก็มีเป็น Imperial Officer นะครับ ตัวนี้ก็มากับออกมาพร้อมกับเกม เอ่อ Battlefront นะครับ พอดีไม่ได้เป็นคนเล่นเกม ก็เลยไม่ค่อยทราบอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นคนดู Star Wars นะครับ เดี๋ยวมาดูminifig ใกล้ๆกันเลยนะครับ นะครับ เริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ เป็น Stormtrooper ที่มี เอ่อ เรียกว่าอะไรดี Jetpack อยู่ด้านหลังนะครับ ก็รายละเอียดก็มีมีรอยแผลที่เพิ่มเข้ามานะครับ บน helmet ของมัน แล้วก็มีแผลโดนยิงที่torso ส่วนขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับชุด Imperial Star Destroyer ของปี สองพันสิบสี่ เลยครับ มีปืน Star Shooter ที่ติดด้านหลังมา ก็เป็นของเล่นที่ยิง ยิงได้นะครับ นี่ยิงได้ แล้วก็ยิงหายง่ายด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้มีรายละเอียดอยู่ตรงที่ว่า มันมีรอยแผลและเป็น jetpack นะครับ หน้าของมันก็เหมือนโคลนทั่วไปธรรมดาเลยนะครับ เหมือนโจเหมือนโคลนทั่วไปธรรมดาตัวหนึ่งครับ ส่วนด้านหลังปริ้นมันนะครับ เดี๋ยวเอาออกให้ดู แน่น ก็เป็นรอยธรรมดา แค่มีรอยโดนยิงเพิ่มเข้ามาหนึ่งจุดเล็กๆตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ความพิเศษมันก็คือ ตัวนี้นะครับ jetpack มันนะครับ มี เรียกว่า brick หนึ่งคูณหนึ่ง แบบ เป็น plate นะครับ พูดผิดครับ ขออนุญาต ขอโทษทีครับ เอาใหม่ ด้านหลังนะครับ ก็มีเป็น plate หนึ่งคูณหนึ่งอยู่นะครับ เป็นแบบที่ไม่มีปุ่ม แล้วก็มีลายสกรีนนะครับ ดูดีมากเลยทีเดียว แล้วก็มีติด อ่าเป็น stud สองอันนะครับ ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Imperial Shock Trooper ถ้าใครได้ดู อ่า episode สาม ของ เป็นของ Star Wars Episode สาม นะครับ Revenge of Sith นะครับ ก็จะมี Shock Trooper เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นแบบโคลน เลโก้ก็ได้ออกมาเหมือนกันครับ แต่ว่ารู้สึกจะเป็นของ Clone War นะครับ ตัวนั้น ก็ detail ก็คล้ายๆกันครับ แต่ตัวนี้ทำได้สวยกว่าเยอะเลยนะครับ มีแขนสีแดงปริ้นสีแดง สีแดงนะครับ แล้วก็บน helmet มันก็โอเคเลยครับ torso ใช้ได้เลยครับ หน้าก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไร นะครับ นี่นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ Imperial Officer นะครับ เป็น minifig ที่ออกมา เรียกว่าดูดีใช้ได้นะครับ ก็ ถ้าเทียบกับตัวอื่นก็ถือว่าโอเคเลยครับ รายละเอียดก็ไม่แพ้ชาวบ้านเขามีพิมพ์ที่ขา torso ก็ดูดีครับ ดู เอ่อ realistic ขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเหมือนมี shadow อยู่ด้านหลังนิดหน่อย นี่ครับ หมวกก็มีลายพิมพ์ด้วยนะครับ จะไม่เห็น แต่เป็นจุดเล็กๆนี่ครับ ตรงนี้ ก็ตามนั้นครับ กลับมาที่เซตของเรานะครับ ตอนนี้ก็มีเซตเปล่าๆเนี่ยนะครับ อันนี้เลย เป็นฐานลอยๆแล้ว ถ้ามองมองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ อ่า นี้ก็หมุนได้ก็ ฝืนนิดนึง นี่ยกขึ้นยกลงได้ครับ แล้วก็ ยิงได้ด้วยนะครับ ดันขึ้น ใช่ไหม ดันลงเลย เนี่ยครับ ยิงแล้วก็หายไปเลย เขาให้มาสองอันนะครับ ก็เอามา เป็นสแปร์หรือว่าจะเก็บไว้ข้างบนอย่างเงี้ย แล้วก็ ใส่ตรงปลาย นี่ครับ ก็ไม่ควรเอาไปยิงใส่กันนะครับ น้องๆเด็กๆหรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ เพื่อความสะดวก ผมไม่แนะนำให้เล่นเลยครับ เพราะว่าเล่นแล้วเดี๋ยวมันจะหาย ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็น ทายที่ปริ้นมานะครับ สองชิ้นตรงนี้ ดูดีเลยครับ ก็ ไม่มีสติกเกอร์นะครับชุดนี้ มันก็มีสตั๊ดมาแปดอัน ไม่เกี่ยวกับชุดก่อนนะครับ คู่มือก็ นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หน้านะครับ ไม่รวมด้านหลัง ชุดนี้ออกมาปี สองพันสิบ ห้า มั้งครับ ปลายปี ก็ อ๋อขอโทษครับ ชุดนี้ออกมาปี สองพันสิบหก มีน้ำหนักทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัม และก็ราคา สิบสองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือ สิบหกจุดเก้าเก้า ยูโร แต่ผมซื้อมาจาก ต่างประเทศญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนนะครับ ก็ ถือว่า แพงอยู่นะครับ หกร้อย กว่าบาท ก็ คิดส่วนก็แค่ประมาณ ร้อย ชิ้น ตกชิ้นละ หก บาทนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าอยากได้ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็สวยดีครับ นี่วางเรียงให้ดู นี่ครับ ชุด เจ็ดห้าหนึ่งสามสี่ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ